Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ในนามว่านิรันดร์ครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ โครงการนิรันดร์วิว
Audio Jungle.
สิบสอง ส่วนหนึ่งของความสวยงาม ความสะดวกสบาย และความเจริญที่ไร้ขีดจำกัดครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีส่วนสำคัญใน การรังสรรค์ออกแบบตกแต่งภายในบ้านของโครงการ
Audio Jungle.
nirunvill สิบสอง แห่งนี้นะครับให้มีความสวยงาม ทันสมัยแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ว่าแต่ว่าเธอเป็นใครนั้นไปพบกับเธอพร้อมๆกันเลยครับ